อายุ สามสิบ กว่าไม่เป็น stroke หรอก เนี่ยเพราะความคิดแบบเนี้ยนอนติดเตียงกันมาตั้งหลายคนแล้วนะ พอเราปวดหัวบ่อยนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตหนักแบบนี้ค่ะ เราเข้าข่ายที่จะเป็นโรค stroke in the young ซึ่งมันเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองในวัยทำงาน
ส่วนหนึ่งก็คือเป็นจากอายุที่เยอะขึ้น การสูบบุหรี่นะคะ การดื่มแอลกอฮอล์
สรุปแล้วปวดหัวจากการทำงานหรือว่าเป็นสัญญาณแจ้งเตือนของโรคหลอดเลือดสมองคะ
ผลตรวจนะคะ
สวัสดีค่ะยุ้ยนะคะ ตอนนี้ยุ้ยเป็นเจ้าของโรงแรมค่ะ เจ้าของบาร์แล้วก็มีแบรนด์เป็นกระเป๋าออนไลน์ด้วยนะคะ จริงๆอะค่ะ เราทำงานทุกวันเลยทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืน แต่ถ้าเป็นช่วง high season นะคะ บางทีก็น่าจะถึงตีสามตีสี่ค่ะ เวลานอนก็จะนอนค่อนข้างน้อยค่ะ และยิ่งช่วงเวลาที่มากรุงเทพแบบนี้นะคะ ปาร์ตี้ทุกวัน ปาร์ตี้ทุกวัน จริงๆ เราแทบจะเป็น วี ไอ พี ทุกร้านที่นี่เลย วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองขวดแน่นอนกลับบ้านตีสี่ตื่นมาทำงานตอนเช้าแปดโมงทุกวันค่ะ ไปต่างประเทศไม่ต้องพูดถึงค่ะ ตั้งแต่บ่ายโมงถึงเช้าอีกหนึ่งวัน เป็นแบบนี้ทุกวันค่ะ ปกติถ้านอนน้อยนะคะ ตื่นขึ้นมาแน่นอนค่ะว่าจะต้องปวดหัวแน่นอน เราก็จะมียาแก้ปวดติดตัวไว้ตลอดค่ะ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตในวันต่อไปได้ค่ะ พอเราปวดหัวบ่อยนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตหนักแบบนี้ค่ะ ก็ต้องไปหาอ่านบทความว่าอาการที่มันเกิดขึ้นกับเราอ่ะมันเป็นโรคอะไร จากที่อ่านดูค่ะ เราเข้าข่ายที่จะเป็นโรค stroke in the young นะคะ ซึ่งมันเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองในวัยทำงาน คิดว่าค่อนข้างกังวลค่ะว่าจะเกิดจากโรคนี้ได้จริงๆหรือเปล่า จากการที่เราใช้ชีวิตหนักหน่วงแบบนี้ค่ะ นั่งคิดในใจว่าจะรอให้เกิดเหตุ หรือว่าจะเช็คก่อนที่ทุกอย่างจะสายค่ะ แต่คิดไปคิดมาตัดสินใจมาตรวจดีกว่าค่ะ แต่ที่แน่ๆค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปตรวจที่ไหนดี สุดท้ายก็ศึกษาหาข้อมูลนะคะ เราก็ได้ดูหลายที่มากค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็เลือกโปรแกรมตรวจสมองของโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งเพราะเหตุผลห้าข้อนี้ค่ะ หนึ่งค่ะ เจาะลึกสมองระบบประสาทและหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอแบบครบวงจร ตรวจละเอียดแม่นยำด้วยการทำ เอ็ม อาร์ ไอ สมองเพื่อประเมินดูเนื้อสมองระบบหลอดเลือดหรือตำแหน่งของรอยโรค และอัลตราซาวด์หลอดเลือดแดงใหญ่ที่ไปเลี้ยงสมองเพื่อดูโครงสร้างของหลอดเลือด การตีบแคบ การไหลเวียนของเลือด สอง ค่ะ มีอายุรแพทย์ระบบประสาทและสมองที่เฉพาะทางโรคหลอดเลือดสมอง ดูแลให้คำแนะนำปรึกษาเชิงลึกค่ะสำหรับข้อที่สามนะคะ ประเมินความเสี่ยงโรคหัวใจสมองในครั้งเดียว มีการตรวจชี้วัดการอักเสบของหลอดเลือดที่ช่วยประเมินความเสี่ยงหัวใจและสมองในอนาคต ซึ่งไม่ค่อยเจอในแพ็กเกจทั่วไปค่ะ สี่ ค่ะ ตรวจปัจจัยเสี่ยงหลักครบทุกด้าน น้ำตาลสะสม น้ำตาลปัจจุบัน ไขมันในเลือดแบบแยกละเอียดครบเซต ช่วยมองภาพรวมของการเกิดคราบไขมันอุดตันด้วยค่ะและข้อสุดท้ายนะคะ คุ้มค่าเหมาะกับคนอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ ปกติคนจะคิดว่าการตรวจสมองสำหรับวัยผู้สูงอายุ แต่แพ็กเกจนี้นะคะ เริ่มต้นเร็วเพื่อป้องกันตั้งแต่อายุยังน้อยค่ะ ส่วนเรื่องราคานะคะ เราได้ราคาดีกว่าที่อื่นแน่นอนค่ะ เพราะเราจองผ่านแอป HDmall นะคะ ซึ่งมีส่วนลดเยอะแยะมากเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถให้แอดมินแนะนำดูได้เลยค่ะ และนี่คือวินาทีที่สำคัญที่สุดนะคะ ไม่รู้เลยค่ะว่าผลตรวจจะออกมาเป็นยังไง ในสมองของเราจะมีอะไรซ่อนไว้หรือเปล่า มีแค่คุณหมอเท่านั้นที่จะรู้ไปลุ้นด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำไมถึงอยากตรวจโปรแกรมนี้นะคะ
เอ่อจริงๆจะมีอาการปวดหัวค่ะช่วงเช้าแล้วก็วันไหนที่นอนน้อยอะค่ะก็จะมีอาการปวดหัวค่อนข้างบ่อยกินยาแก้ปวดก็ไม่ค่อยหายก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นสัญญาณเตือนโรคด้วยหรือเปล่า
อืม โอเคค่ะ มองนิ้วหมอนิดนึงนะคะกรอกตาตามนะคะ
ค่ะ
มองด้านนี้ ยิ้มยิงฟัน ยกแขนขึ้นตรงๆ หลับตาค่ะ ลืมตาค่ะ โอเคเลย เดี๋ยวลองยกแขนขึ้นมาตรงๆนิดนึง อันนี้แหลมดีไหมคะ
ค่ะ
แหลมดีเนอะ อันนี้แหลมดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะดีค่ะ
โอเคค่ะ ผลตรวจนะคะ
ผลตรวจนะคะ
ดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยตัวเนื้อสมองของคุณนาฏวลัยก็อยู่ในเกณฑ์โอเคเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ยังไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวล
สรุปแล้วยุ้ยปวดหัวจากการทำงานหรือว่าเป็นสัญญาณแจ้งเตือนของโรคหลอดเลือดสมองคะ
ของคนไข้นะตอนนี้ยังไม่เหมือนค่ะ เพราะว่าอาการของโรคหลอดเลือดสมองก็คือจะมีอาการเรื่องของลิ้นแข็ง ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกนะคะ
ค่ะ
อาการปวดหัวอันนี้อาจจะเป็นปวดหัวจากความเครียดจากการทำงานพักผ่อนไม่พอนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของไมเกรนร่วมด้วยค่ะ
แล้วโรค Stroke เกิดจากอะไรคะอ๋อแล้วคนที่อายุน้อยเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดโรคเนี้ยได้หรือเปล่าคะ
ก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นจากอายุที่เยอะขึ้นนะคะ อีกอันนึงคือจากโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันไขมันนะคะ การสูบบุหรี่นะคะ การดื่มแอลกอฮอล์ ภาวะเครียดที่อาจจะมีผลได้นะคะ รวมถึงประวัติครอบครัวค่ะ ถ้าว่าครอบครัวเรามีประวัติเป็นเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองหรือโรคหลอดเลือดหัวใจร่วมด้วย โดยทั่วไปจะเจอในผู้ใหญ่ในโรคหลอดเลือดสมองที่อายุแบบมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป แต่ในคนไข้บางกลุ่มที่อายุน้อยก็ไปดูว่ามีการเต้นของหัวใจผิดปกติหรือเปล่า หรือมีการแข็งตัวของเลือดผิดปกติหรือเปล่าที่จะเป็นสาเหตุได้
แล้วเรามีวิธีป้องกันยังไงบ้างอะคะสมมุติว่าแบบอย่างยุ้ยอะยุ้ยใช้ร่างกายหนักแบบทำงานหนักดื่มหนักเราป้องกันยังไงได้บ้างอะค่ะ
หลักการในการป้องกันคือหนึ่งคือทำไลฟ์สไตล์เราให้ดีนะคะ คุมอาหารนะคะ ของทอดของมันขนมหวานอย่าไปทานเยอะนะคะ
ยากเลยยากเลย
อ่านิดนึงแล้วต้องนอนให้พอด้วยห้ามนอนดึกอย่า drink บ่อย ก็แนะนำไม่เกินหนึ่ง drink ต่อวัน
หนึ่ง drink
หนึ่ง drink หนึ่งแก้วต่อวันแค่นั้น
หนึ่ง drink ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแก้วเดิมแล้วก็เติมบ่อยๆ ก็ต้องเลี่ยงนิดนึง
น่าจะเป็นขวดแล้วล่ะค่ะจุดนี้
<laughs> ออกกำลังกายเป็นประจำ อาทิตย์หนึ่งให้ได้สักหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่ออาทิตย์ หรืออย่างน้อยๆก็เดินให้ได้อย่างน้อยวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพันนะคะ
อืมน่าจะเดินไม่ถึงค่ะ
ก็ค่อยๆปรับไปนะคะ
ค่ะ
อ่ะ และที่เหลือก็คือเป็นการลด ถ้าเราไม่สูบบุหรี่ก็ดีอยู่แล้วนะคะ
อ่าไม่สูบค่ะแต่แต่ดื่มหนักมากจริงๆค่ะ
หลีกเลี่ยงมลพิษ ก็อาจต้องลดนิดนึง
ควรตรวจอีกทีเมื่อไหร่คะ
ปกติแนะนำอย่างน้อยตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยอย่างน้อยปีละครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าเราเจออะไรผิดปกติอาจจะต้องตรวจเร็วขึ้น
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าผลที่ผิดปกติเนี้ยมันผิดปกติมากน้อยแค่ไหน ก็จะเช็คซ้ำในช่วง
อืม
สามถึงหก เดือนค่ะ
ค่ะ ได้คุยกับคุณหมอเราโล่งใจขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่ว่าทำให้เรารู้ว่าถ้าเราใช้ชีวิตหนักแบบนี้โรคนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้เหมือนกันค่ะ
ออกกำลังกายเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่ได้จากการตรวจมันมากกว่าตัวเลขที่อยู่บนกระดาษค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเราไม่ต้องเดาอีกแล้วค่ะว่าร่างกายของเราเป็นอะไร เพราะว่าเราได้ปรึกษากับแพทย์เฉพาะทางนะคะ แล้วก็ได้คำแนะนำพร้อมถึงการวางแผนในการใช้ชีวิตของเราในอนาคต เพื่อไม่ให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดสมองด้วยค่ะ ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ คิดว่ากลับไปอาจจะต้องเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอ หรือว่าการดื่มลดลงแบบไม่มาราธอนเหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ ถ้ารอให้ถึงวันที่ร่างกายส่งสัญญาณก็อาจจะไม่ทันก็ได้นะคะ อย่ารอให้ร่างกายเราอะค่ะส่งสัญญาณก่อนแล้วค่อยตรวจร่างกายของเรามีค่ามากพอเกินกว่าที่เราจะเสี่ยงนะคะ เช็คก่อนป้องกันได้ค่ะ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ